ไอ้หนุ่มเซราะกราวครับพี่น้องครับ งานซิงเกิลจากพวกเราครับ เป็นโปรเจกต์ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามด้วยเด้อ เอาใจผู้บ่าวอีสานใต้เลยครับ อากันลอขแมรโซเสรสรินยืงชอบร้องรำกันตรึมเสียงโซดังซึ้งยามสีสาย อายามเย็นลมโชยพัดโบกโกยลายาไว้
ยามเย็นลมโชยพัดโบกโบยปลายยาวา
ชอบชวนเพื่อนพ้องมิตรสหายสุรารำไรเพลิดเพลิน กันลอกขเมรโซกราวขนาดหนักพูดตกขเมรเห็นชัดรอเรือมันคัดตอนอายเกิน แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหาใครเกินนะ
แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหากใครเกิน
ตรงตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เกินตามแบบฉบับหนุ่มเซราะกราวอ่ะ สาวได้มาทักพี่มักถูกหักอกแต่งตัวมอซอโซกำรบน้องเลยไปซบอกหนุ่มขาว ตัวพี่มันดำ ทำแต่หน้าที่ไอ้ตุยลุยกาต้องบอกด้วยชัดว่าหนุ่มตรงเนอะก็ได้แต่รอ รอรอเอ้า
ก็ได้แต่รอรอรอ
ดีดกีตาร์ร้องเพลงรอสีซอให้เพื่อนฟังช้าช้าช้า ช้าช้าช้า พี่ตังเมครับ เออ อ่า อากันลอกขแมสโรเสรสรินยืชวนน้องมารำกันตรึมเสียงโซดังซึ้งยามสีสาย พยายามเย็นลมโชยพัดโบกโบยปลายอาไหว
ยามเย็นลมโชยพัดโบกโบยปลายยาวา
ชอบชวนเพื่อนพ้องมิตรสหายสุรารำไรให้เพลิดเพลิน อากันลอกขเมสโรกราวขนาดนักพูดตกขมิ้นเห็นชัดรอเรือมันชัดตอนนายเกิน แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหาใครเกิ
แต่สาวรู้ไหมความจริงใจหากใครเกิน
น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตรงตรงชัดเจนไม่เอ็นไม่เกินตามแบบฉบับหนุ่มโซกราวอ้าวสาวได้มาทักพี่มักถูกหักอกแต่งตัวมอซอโซกปรก น้องเลยไปซบอกหนุ่มขาวตัวพี่มันดำทำแต่นาขี่ไอ้ทุยลุยกล้าน้องบอกรวยช้ากว่าหนุ่มกรุงเธอก็ได้แต่รอรอรออ้าว
ก็ได้แต่รอรอ
อดีตกีตาร์ร้องเพลงรอซีซอให้เพื่อนฟัง ก็ได้แต่รอรอรออ้าว
ก็ได้แต่รอรอ
ดีดกีตาร์ร้องเพลงรออาซีซอให้น้องฟังพี่ตังเมจ๋าแล้ว ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยอาซีซอให้น้องฟังหน่อยสักเพลงนะพี่ตังเมจ๋า หันมาหน่อยหันมาหน่อยครับ ก็เป็นโปรเจกต์ต่อไปนะครับเป็นซิงเกิลเป็นซิงเกิลของพวกเราที่เคยปล่อยไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาทำใหม่นะครับฝากติดตามกันด้วยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพลงนี้เดี๋ยวจะมีศิลปินท่านไหนอยู่ในคลิปนี้บ้างนะครับรอติดตามกันแล้วกันสวัสดีครับ หนุ่มเซราะกราว
คือโซนนี้คือว่า มันอ่อนไงถ้าเรากดแรง